สำบายดีพี่น้องบรรเทาทีเข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพียวเมืองสกลนครกับบรรยากาศวันนี้เรามาเยือนถิ่นบ้านดงบังตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬบ้านแพงสวัสดีอาจารย์ป่องคร
สวัสัดีครับ
บ เฮ็ดหยังกินอะไรเฮีย
ฮะ
ฮะ
วันนี้ว่าสิย่างไก่ครับ
ฮะ
ย่างไก่ครับ
ย่างไก่
ย่างไก่ทาเกลือครับ
ย่างไก่ทาเกลือ
นี่ครับ
ไก่บ้านบ่ครับหรือไก่พันธุ์นี่
ไก่บ้านครับ
ไก่บ้าน
แม่ครับ
แก้ว
ไก่บ้านทาเกลือครับ
ครับผมอันนี้บักลาปรุงแล้วบ่เฮ็ดใส่หยังไงนี่
ปรุงแล้วครับ ฮะ
หยังเนี่ย
เอาเดี๋ยวไก่ไก่ทาเกลือครับ
ถ้าแต่เกลือซื้อบ่
ครับ
ตะไคร้ตะไคร้ได้ใส่บ่
ใส่กระเทียมครับ
ใส่ตะเคียม
แม่ครับ
ก็ใส่กระเทียม
ครับ
ครับผมตะไคร้นิดน้อยมีบ่
นี่ครับ
โอเคครับป้าครับพี่น้องครับพาไปท่าเกลือครับผมนะครับบรรยากาศไก่บ้านครับผมแก้วนะครับมาเยี่ยมยามทำข่าวสวนเสียโทษเนาะเออครับผมทั้งพี่ละบึงกาฬพี่น้องครับบรรยากาศครับอือนะครับ
แม่ครับ
เราเคยมาครั้งหนึ่งตอนอาจารย์ปองปีนบกฮวงสวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีครับผม แก้วแก้วครับผม <laughs> ทีมงานสวัสดีพี่ๆครับผมเป็นทักกันนะครับผมไปใส่ครับผมเมียโทษนำบ่
เอาปลาครับ
อ๋อเปรี้ยวป่ายังอีก
ปลา ปลาบึกครับ
ฮะ
ปลาบึก
เออบ่อีกแล้วบ่ยันนี่
แม่น
โอ้ยแม่นบ่ยันนี่
นี่
บ่
ปล่อยปล่อยแล้วพ่อเลย
<laughs> ไป ท่าเกลือครับท่าเกลือครับบรรยากาศครับสวนสวนเราโอ้ต้นทุเรียนพี่น้องนะครับไก่กะมี่ครับผมสวัสดีเฮียเปียกครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อในเฮียเปียกจะตำฮุงครับผม <laughs> ครับผมนะฮะ ครับผมเรามาโอ้โหพี่ดีมฮัลโหล ครับผมหาสิบ
คนดังครับผมมื้อนี้
ก็ดังดังไฟครับผม <laughs> นะครับ ถ้าไปใส่มาใส่ขันทางบ่ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งพี่น้องกันสิว่าคือบ่ถ่ายคลิปแน่พอสิว่า
แม่ครับ
ก็เลยคุยกับอาจารย์ปองอาจารย์ปองครับต่อไปเฮาไปใส่นี่เฮาก็ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ้งหน่อยก็ยาเพิ่นดอกแต่ว่าเฮาได้ถ่ายพี่น้องเบิ้งว่าเห็นการเดินทางเฮาว่าเฮาไปใส่มาใส่แน่
แม่ครับ ครับ
เยี่ยมยามถามข่าวไอ้ไส้เพื่อนฝูงเสียวเหยเกยฮักใส่ไหนกะเอาสิถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งครับผมขอคู่กำลังใจจากพี่น้องครับพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ผมกับอาจารย์ปองขออนุญาตกดสีรัวๆครับผมกดสีรัวๆนะจ้า อ่ะเอาบัดนี้จวดอาจารย์ปองจวดจวด
อืม
แก้ว อุ้ย สุดยอดพี่น้องครับผม นี่คือเชฟป่องนะฮะ ไก่จักตัวของเฮียสองตัวป่ะนี่
สองตัวครับ
อืมซื้อมาจากบาทนะครับนี่
อืม
<laughs> หรือไก่อยู่นี่บ่
โอ้ยไก่อยู่นี่แหละเนาะ
อ๋อครับครับครับไก่อยู่นี่ก็จะขึ้นล่างใส่ให้น้ำกับผม
ฮะเอา
เขาก็แยกตอนให้น้ำกับผม
เอาไปคั่วมาเองแม่นครับ
เอาขั้วมาเองบ่ นี่
พี่น้องก็ว่าตัวอีกแล้วเนาะ
<laughs> เออ
อุ้ย
อาจารย์ป่อง
ครับ
คือเหลืองงามแต่เฮีย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
เจ้าคือบอกเขาห่มแน่หนาวสบายนี่ เฮ้
กึ่งหนาวกึ่งร้อนอยู่จ้ะ
กึ่งหนาวกึ่งร้อน
แม่นครับ
ไก่ย่างไฟ
ทาเกลือ
ทาเกียร์ครับผม
แม่นครับ
พี่น้องครับนะ ไฟร้อนๆนะ อาจจะไฟมันพอมึงเย็นที่ไม่ไหวนะ
โอ้ยเนาะ
เออ แก้วพี่น้องแก้วแก้วแก้ว ข้าววะจันปอง
ฮะ
ข้าววะ
กะยังก็เว้นบ่ข้าวครับ
ข้าเคลื่อนนี่ข้าวมันวะ
ข้าวครับยัง
ต้องมีก็ก็ก็แก๊กแก๊กเสียงแก้วแล้วดังบ่
ครับต้องมีน้ำแข็งวนครับ
ครับผมมาพี่น้องครับอีกสักครู่หนึ่งครับผมมาเบิ่งฝีมือจันป่องเห็ดกับเขาวกำนามสู้กินครับบรรยากาศของทีมงานเฮา มาหยิบยามทำข่าวนะครับ กลุ่มพี่ๆเพื่อนๆที่ดงบังทั้งอำเภอบ้านแพงบึงกาฬนครพนมครับผม ถ้าสิว่าจะไหนเนาะแนวเขียนรอยต่อ แก้วแก้วแก้ว พี่น้องครับไก่แล้วครับไก่แล้วครับผมสุดยอดเลยครับอาจารย์ป่องครับผมห่วย เดียมอาจารย์ป่องไม่ใส่
ไปจับไก่ครับ
จับไก่ยังเอียด วันเยี่ยมสมัยนี้
จักเดี๋ยว
อาจารย์ป่อง เอาพ่อใหญ่ไอ้นี่แม่ มาแม่ไก่มันจะดับแม่เอาผุดสองคนกับพ่อใหญ่ต่อมานี่ยองไก่ผุดวันนี่ พอแล้ว โอ้ยหากินเสียดมึงเลยหากินไก่มึงเลย ตายตายตายพ่อแล้ว ไก่เงี้ยโดนดับกบาดเลยพี่น้องครับผม แก้วครับแก้วแก้วแก้วโอ้มันเบาเบาแล้วเราเห็นแก้วบ่เนาะ ฮะ โอ้
ไก่เพิ่มแล้วว่า
นะครับ
ยานบ่พอกิน
คุณน่ะ แก้วแก้ว จานป่อง
ครับ
จะมาแต่เสียเมื่อกี้ไปไล่ไก่ซะบ่
ฮะ
ฮะ
บ่
ไปใส่
ขี่
ขี่ไปยังนี่
ไปขี่เนาะ
เอาเจ้าขี่อยู่ติ
ขี่แล้ว
อ้าว
ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
โอ้ยว่ามันไปไล่ไก่เว้ย
โอ้ยแต่ตัวนี้ยังสิบ่เบิดอยู่
ไก่มันหักสมบัติคือฟดดวงสิ
อ้าวน้ำมันฟดครับ
อ๋อติ
จะว่ามันหักครับ
อืมครับผมพี่น้องใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วครับผม
ใกล้ยังครับ
ฮะ
ใกล้ใกล้
ใกล้จะสุกนี่ละ
แม่นครับยังมากับไม้ครับนะ
สองตัวนี่ข้าวข้าวเนาะ จะหน่อยเนี่ย
ข้าวครับ
ข้าวเดียวกับเบิดตัวน้อย ครับผมแก้วแก้วพี่น้องครับผม นี่เนาะ อันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือเครื่องในครับผม
แม่นครับ
สุดท้ายจะกินดิบมันตีจันป่อง
กินดิบ
ก็ก็ไม่เยอะมากมากินดิบมันตี
โอ้ย มันกับคนละดิบ
บ่
พวกเนื้อพวกอันนั้นก็ได้
สักครู่หนึ่งหาเราก็ผมบรรยากาศครับ แก้ว สุกแล้วไปจันป่องยังนี่
ถูกแล้วครับ
ใส่ใส่มาบังดู เฮ้ยพี่น้องครับ ไก่มันไก่อยู่ไก่ย่างของคนนะบ่เนาะ มีห้อยไหมบังดู ใส่ดูเรา ใส่
มันมีห้อยเลย
พี่น้องครับ
ย่างก็สดบังหันละ
อืม แก้ว เฮ็ดได้บ่เนี่ยบ่ดุนนี่บ่ตำแก้วบ่นี่
โอ้ยสี่กิโลครับ
ฮะ
สี่กิโล
เสียติ
แม่น
โอ้ย มาแม่แม่กันนั้นพี่ เฮียน้องไปแม่
ครับครับครับ
เฮียเปียกกับแม่เข้ามาเข้ามา
นั่นแหละอ้ายบ่กินบ่ครับ
โอ้ยกินแม่ก็กินตะมุงก็พี่กินกันนั้นบีจนรับเลย ถ้าเจ้าโดนพูดไป เอาเอาลุยลุยกินเดี๋ยวเบิ้งเนี่ย หอมหอมนี่ เดี๋ยวดูสีมึงดู พี่น้องครับนี่ โอ้ยจังหวัดพะยงาเด้อ
ฮะ
พอบิน หันสีแล้วกินแล้วบอกเราปั๊บเราเบิ้ลนี่เออ
โอ้ยทราบจังหวัดเพิ่นสิบ่เบิดก่อนบ่
โอ้ยคนกินจะต้องรถอยู่แล้ว
อืม
อืมบักหน่อยๆเนี่ย
เอาไหมพี่
นี่ไหมละ
อืมแม่มันแซ่บ
ไปไหมพี่น้องพี่น้อง นี่ครับปิ้งตับปิ้งไตนี่
อืม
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 งวดเดี๋ยวว่ามันหาต้มตับโหดห้าห้าปิ้งตับกับผมตอนนี้ อืมเอาครับ
อืม
อืม
ยังเปียก
เฮ้ยเลย ผ่านมาครับ
ผ่านครับผ่าน นี่ผู้อยากกินตีนมาหาผมนะ
ติดคนหรือติดไกลครับผม
ตีนไก่ครับ
เออนะครับบรรยากาศมาซุ่มมาแซวตรงห้องกันพี่น้องครับผมเอา ไปใส่ไก่ทายคิดพี่น้องเบิ้งกับผมพี่น้องเบิ้งหน่อยครับบ่ซีเรียสกับผมเพราะว่าเราทำด้วยใจรักครับเพราะเพราะบริจาคให้น้องจันป่อง
แม่ครับ
สบายสบายทายพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งกับเบิ้งไปครับอืมนะครับผู้ละเมื่อวันธรรมดาเออวันเสาร์อาทิตย์กันสิกลับบ้านไปหาอาจารย์พอบี้
ครับ
คนนี้ก็ล้อเซินไปตามความเยี่ยมครับผมนะครับอืมพูดมาแล้วเอ้า รถคันบักนักนึงจะเรียกกล่าวสร้างมันทำไมบ้านนี่ อุ้ย แก้ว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 เฮียตอบเฮา ครับพี่น้องครับเอาลุยครับเฮียปองเสียกันได้ละแจ็คตัวเนี่ย เตรียมแน่เห็นว่ากระไร <laughs> สูงกว่านั้นก็ยังแรงอย่างนี้เลย อืม หันละแก้ว คำลงคำลง
มันคือฮอนนะล่ะ
จะปุ้ยเสียบโดนได้สักทีได้สักทีใจเย็นเนี่ย โอ้ย บ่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 ยังต้องคอยได้กินน้ำ สิมาเว้ย
เอ้าก็สิจะแพงในจักหน่อยซะเนาะ
ใช่นี่ พวกเราไม่กินเหล้านะครับผมโค้กเนี่ยครับผม อืมแจ๋ว
วันนี้เรากินโค้กกันนะ
อืมครับ ตับไตของเราเอาดำๆมาเนี่ย อืมนะครับ กินไตครับผม ถ้าว่ากินไตมันหยำมึน มาโลด
บ่เห็นมึน
อืม นี่จะดื้อ อีกสักครู่หนึ่งเราจะพาอาจารย์ป่องไปไหนครับพี่พี่ กินก่อนเซ็นพัดบอกร่างกายนะ
ครับเพื่อที่ไปเล่นน้ำโขงครับ
เล่นน้ำโขงมาครับผมโอเคครับคอยตามคลิปต่อไปเราจะไปเล่นน้ำโขงครับผมเห็นด่าใครเล่นน้ำวันนี้บ้าง อืมแก้ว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  อยู่ดีสมัยของก็ไหลสบายพี่น้องครับผมสวัสดีครับเฮียเบียร์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 แก้ว ตรงไหนไปยังไงนะ
เอาตรงกันได้
บ่เหลียวบ่ถึงเมื่อไงเด้อผมอาทิตย์หนึ่งพุ่นแก้ว
นั่นบ่